ทำไมถึงเลือกที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องกามาแห่งรักคะ
มันมีอะไรซับซ้อนอยู่นิดหน่อยเกี่ยวกับตัวผมเอง ก็จะพูดให้เข้าใจตรงนี้ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ผมได้บทเรียนที่หนักที่สุดในชีวิต ก็คือความล้มเหลวจากการที่ผมพยายามใช้เวลาถึง 4 ปีเต็มๆ สร้างภาพยนตร์เรื่องสึนามิ ภาพยนตร์เรื่องสึนามิเนี่ยผมใช้เงินของผมเป็นร้อยๆล้าน เพื่อสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คนไทยตระหนักในสิ่งแวดล้อม ซึ่งเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ถ้าใครพูดเรื่องสึนามิเนี่ยจะเป็นเรื่องคนบ้า เป็นเรื่องตลก เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ แต่ณวันนี้หลังจากเกิดภัยพิบัติที่ญี่ปุ่น เกิดที่อินโดนีเซียและเกิดอีกหลายประเทศทำให้คนไทยตระหนักในเรื่องภัยพิบัติจากธรรมชาติ โดยเฉพาะเรื่องสึนามิ แต่กว่าคนไทยส่วนใหญ่ทั้งประเทศ จะตระหนักในเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ ผมก็หมดเนื้อหมดตัวไปแล้ว ขณะที่ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับตลก เกี่ยวกับเรื่องชู้สาว ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับผี ผีไม่มีจริงในโลก หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวไม่เคยบอกว่า วันนี้มีคนถูกผีฆ่าตาย เรื่องตลกไม่ได้มีในสังคมไทย เพราะสังคมไทยเรามีเสื้อเหลืองเสื้อแดง มีความขัดแย้งทางการเมือง ผัวเมียทะเลาะวิวาทกัน ในซอยจิกโกตีกัน บนท้องถนนมีการฆ่าฟันกัน สังคมเราไม่ได้ตลก และก็ไม่ได้มีผี แต่ในสังคมภาพยนตร์บันเทิง คนนิยมดูภาพยนตร์ผีกับภาพยนตร์ตลก แต่ผม TORANONG SRICHUA สร้างหนัง disaster เกี่ยวกับภัยพิบัติ และก็ล้มเหลว ความล้มเหลวจากภาพยนตร์เรื่องสึนามิแม้ว่าจะขายได้ทั่วโลก แต่มันก็เป็นแผลที่เจ็บอยู่ในใจผม ทุกวันนี้เวลามีข่าวว่าเกิดภัยพิบัติขึ้น มีคนล้มตาย มีคนบาดเจ็บ มีความเสียหายเกิดเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ลึกๆผมเห็นใจและเข้าใจ เพราะผมพยายามจะบอกทุกคนมานานแล้ว 4 ปี 5 ปี 6 ปีที่ผมศึกษาเรื่องนี้ แล้วพยายามจะบอกกล่าวว่าโลกเนี่ยมันจะถึงภัยพิบัติแล้ว เพราะภัยธรรมชาติกำลังจะเข้ามา แต่ไม่มีใครฟัง จากความเจ็บปวดทั้งหมดเนี่ยทำให้เกิดผมเบื่อหน่ายแล้วก็แอนตี้ แล้วก็พลิกความคิดตัวเอง เมื่อคนไม่สนใจในสิ่งที่ผมพยายามจะบอกมาตลอดเวลา ผมก็หันกลับมาทำภาพยนตร์ที่ทุกคนอยากดูดีกว่า มีอยู่เรื่องเดียวที่คนทุกชาติศาสนาทุกลัทธิทุกการเมือง เสื้อเหลืองเสื้อ